ประวัติหลวงปู่มหาศิลา หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท มีนามเดิมชื่อศิลานินจันทร์เกิดเมื่อ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ปีระกา ปัจจุบันอายุ 78 ปี เป็นบุตรของนายแก่น และนางน้อยนิวจันทร์บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อครั้งอายุ 15 ปีณวัดท่าประทับ และอุปสมบทสังกัดมหานิกายเมื่อปีพุทธศักราช 2509 ณ วัดบุญพาพิรามจังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่พระมหาศิลาศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่นจนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และเปรียญธรรม6ประโยครับพัดเปรียญกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อปี พุทธศักราช 2515 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณารามจังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้ว หลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญปลีกวิเวกไปหลายจังหวัดเช่นจังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่าณภูเขา อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายสู่ภูเขาควายสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในปีพุทธศักราช 2517 เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติวัดบ้านชาติจังหวัดร้อยเอ็ด มรณภาพแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมายเช่นหลวงปู่ทองมาถาวโรหลวงปู่มหาบุญมีสิรินทโร หลวงปู่ลีกุสทโร และเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูปเช่นหลวงพ่อสมานธรรมรักขิโต หลวงปู่หนูอินทวันโน หลวงปู่สมสิทธิ์รักขิกสีโล หลวงปู่ล้อม ศีลสังวโร ได้ธุดงค์ไปนมัสการพระธาตุพนม ระหว่างเดินธุดงค์มีโอกาสอุปถากพระมหาเถระฝ่ายอรัญวาสี คือพระครูศรีละขันธ์สังวร อ่อนศรีสุเมโท ที่จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นพระอาจารย์ในสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และได้รับคำสอนพญาธรรม หรือคำสอนอีสาน หลวงปู่พระมหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักษรธรรมลาว อ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหลายฉบับศึกษาจน แตกฉาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมาหลวงปู่ศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่งจนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพสีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมากได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวกณสวนสงฆ์บ้านแก่เป็นเหล่าศิษยานุศิษย์ จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวายหลวงปู่ศิลาได้จำพรรษาตลอดมา พระธรรมรัตนดินหลก เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรามได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกริ่งวัดสุทัศน์ และหลายวัดในภาคอีสานจะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมปรกแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตาเรื่องพุทธาคมวัดปฏิบัติความเมตตาความสันโดษ และ เรื่องญาณอย่างรู้ที่ท่าน สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ใจ หากเอ่ยถึงปฏิปทาปาฏิหาริย์เชื่อว่าน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักท่าน เพราะประวัติหลวงปู่ศิลานั้นล้วนเปี่ยม ด้วยความมหัศจรรย์ยิ่งนักขอย้อนเวลาตำนานภาพปิดทองหลังพระของจริง หลวงปู่ศิลา เรื่องราวตำนานปิดทองหลังพระโดยระบุว่าอีกครั้งหนึ่งมีผู้ศรัทธาท่านหนึ่งเห็นภาพหลวงปู่ศิลาในเฟซบุ๊กไม่รู้จักหลวงปู่มาก่อนคิดว่าหลวงปู่ท่านละสังขารแล้ว แต่เกิดปิติศรัทธาจึงบนบานกับภาพในเฟซบุ๊กนั้นในสิ่งที่ตนทุกข์ใจอยู่ว่าหากสำเร็จจะไปปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่ที่วัดปรากฏว่าทุกอย่างผ่านพ้นได้ตามคำบนได้ตามประสงค์ จึงสุ่มเดามาที่วัดซึ่งยุคนั้นที่วัดไม่มีรูปเหมือนหลวงปู่เลย มีแต่องค์จริงท่านนั่งอยู่บนกุฏิสองผัวเมีย จึงขอโอกาสแก้บน โดยการปิดทองหลวงปู่ก็เมตตา ศิษย์เล่าปาฏิหาริย์มีญาณอย่างรู้อุบัติเหตุหวิดชนกระบะพุ่งข้ามเกาะกลางถนน แต่หลบทันในเสี้ยววินาทีเชื่อเป็นเพราะบารมีหลวงปู่ที่นั่งมาในรถลูกศิษย์เล่าปาฏิหาริย์มีญาณอย่างรู้อุบัติเหตุ ตอนนั้นตนเองรู้สึกตกใจมากแต่หลวงปู่ก็บอกว่าให้ขับรถรีบๆโดยพูดเป็นภาษาอีสานว่าฟ้าวฟ้าวแล้วตนก็ได้เหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นจนรถพ้นจากรถกระบะคันดังกล่าวก่อนที่หลวงปู่จะถามด้วยความเป็นห่วงว่ามีใครเป็นอะไรไหมแล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดีคือรถนำขบวนหลวงปู่เป็น รถกู้ภัยของมูลนิธิหลังปูมหาศิศินฮงเต็กเสียงตึงอำเภอเขาหลังเกิดเหตุรถกู้ภัย จึงได้กลับรถเพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคันหลังจากที่เจ้าที่กู้ภัย ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็ได้นำส่งโรงพยาบาลจากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ ก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณ1 สัปดาห์หลวง ปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่างโดยเปลี่ยน โช้ครถทั้งหมดเพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวานและรถก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลยหลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งานในวันนี้พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหินบ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เจอกับเหตุการณ์การดังกล่าวสำหรับลูกศิษย์ของหลวงพ่อนั้นเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์เพราะในรถนั้นมีพระของหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้า และตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดตัวตลอดเวลาด้วย ท่านพระครูปลัดวชิโรสพนานชัยชุตินทโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหินเป็นตัวแทนหลวงปู่ได้กล่าวโอวาทธรรมเพื่อเป็นสิริมงคลในงานบุญใหญ่ผู้คนเหล่าลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านซึ่งมีใจความหนึ่งว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีพอแหงแล้วล่ะได้พบพระพุทธศาสนาก็เป็นของดีพอแหงแล้ว ล่ะได้รู้แจ้งทางโลกทางพรหมโลกทางสวรรค์จนฮอดพระนิพพานพุลกะเป็นของดีแล้ว ล่ะให้ปฏิบัติเอาให้หมั่นทำบุญทำทานให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เผยแผ่พุทธศาสนา และบารมีให้ลูกศิษย์ลูกหาได้พึ่งพาอาศัยบารมีหลวงปู่นานๆสาธุสาธุ สาธุ